สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ นะ ถวายภัตตาหาร แล้วก็ได้เวลานะคะ รับประทานอาหารเช้า
พี่น้องทางบ้านน้อยซอยโอเค ตัวสัวล่างซอยลืมผู้ลืมบาท ขอบคุณพี่น้องบ้านโคกต้องนะครับ คุณพ่อบุญทรง จันทร์ขาว งานใกล้วัด วัดใกล้นา เกิดพระในช่องนะครับ ว่าอยากเล่าเรื่องความหลังเนาะ ขอแสดงความเสียใจน้อยหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้ว พี่น้องบ้านเฮากับเรื่องจังซี่ มันบ่เป็นตาเกิด มันก็เกิดเนาะ พี่น้องทุกคนก็ต้องพ้อ ขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะว่าร้านนะครับ ขออนุญาตท่านเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องทางบ้านโคกอง บ้านลูกคณะไทย บ้านโนนเจริญศิลป์ บ้านโนนเยี่ยม ทุกบ้านเลยนะ พี่น้องบ้านสองราศีนะครับ พี่น้องหลายๆหมู่บ้านนะครับ ที่ได้มาร่วมกันผู้ขาก็ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเบิ่งพี่น้องเด้อ แม่ต้นได้เบิ่งช่วยกันนะครับเนาะ อาหารเฮาก็ตักตามเกิดตามนี้เนาะ บุญวัดเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาบุญเด้อ มื้อนี้เอาบุญนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายหลายคนที่มาช่วยกันนะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันมื้อนี้ เจ้าภาพหลักบ่มี แต่มีเริ่มต้นครับ ว่าบ่มีก็มีพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยคุยกัน คุณแม่ศรีวัน สังโพ คุณพ่ออดิศักดิ์ หรือว่าพ่อใหญ่สางนะครับ เพิ่นได้มาปรึกษาหารือก็ขอบคุณเพิ่น อยากสร้างบ้านแต่งเมืองนะครับ ช่วยกันนะครับ ต่อไปก็พี่น้อง ก็คือที่มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ได้คุยกันต่อไป หลังจากถวายผ้าป่าแล้ว ผู้ข้าก็สิได้ออกกับพี่น้องต่ออีกเทื่อหนึ่ง เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ เชิญรับประทาน
นะครับ รู้สึกว่าดีใจหลายนะครับ ที่นี่ หน่อยหลายเพราะว่านะครับ ขอสำคัญในพี่น้องของเรานะครับ ให้รวบรวมสามัคคี เพราะว่านะครับ งานนี้เป็นงานสามัคคีนะครับ คือว่าผ้าป่าสามัคคี สำหรับมื้อนี้นะครับ จะได้รับเกียรติครับ เอาสรุปเลยนะครับ นี่ผมจุดนี้นะครับ ชีวิตไม่สิ้นต้องเล่นไฟนะครับ ต้องอยู่หรือยังนะครับ อยู่ในถึงที่สุด ตัวสำคัญนะครับ กรรมการนะครับ กรรมการมาเยี่ยมนะค สารคามจะรุ่งเยี่ยม
ไปทางนี้ป่ะ จังแล้วไม่จักเอา โอเค โอเค
อันผู้เว้าอยู่นี่นะครับ บ่โดนนะครับ เพราะว่า 6 นาทีนาฬิกาก็สิได้เลิกลาพาจาก เอาดูเพลงแม่การเด้อ อีหล่าเอ้ย เบิ่งอ้ายเบิ่งน้องเฮาเด้อ นะครับ สำหรับนะครับ ตัวตั้งตัวตีในมื้อนี้นะครับ จากสายพัทยานะครับ จากสายพัทยา มีคุณสามนะครับ คุณสามนะครับ สามโพ คุณศรีนวลนะครับ สามโพนะครับ ที่นำลูกนำหลานนะครับ บริจาคสร้างกำแพงเทื่อนี้ แล้วก็มีคุณนวลนะครับ สามโพนะครับ ภรรยาเพิ่น ก็มี สต.ชุมพลนะครับ งานนี้นะครับ สต.ชุมพลนะครับ เดิมนะครับ แล้วก็มีคุณสมานนะครับ จันทแสนครับ มื้อหนึ่งมื้อเดียวนะครับ คุยกันมาว่าลุงเอ้ย เฮ็ดงานผ้าป่าซะว่าซั่นนะครับ อันนี้นะครับ งานนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ สมานเอ้ย หลาแปเอ้ย เบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮาเด้อ คันบ่ทันถึงนาทีส่ำใดส่ำนั้นที่หลาเด้อ จัดการจุนเจือ เอาไปเป็นปลาซะก่อน ส่ำใดกระซ่าง ให้อ้ายน้องเฮาอยู่เป็นปลาซอยกันเมือนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญนะครับ ซอยกันจุนเจือ งานหนักแน่หั่นล่ะ เพราะว่าตัวเพิ่นเอิ้นจังซี่ เบิ่งกันจุนเจือ สำหรับคุณพ่อน้ำนะครับ ออกจากไสน้อบัดนี้น้อ จันทแสนบ่เนาะนี่ นะครับ โรงทานน้ำนะครับ เด้อ จอยโอเคนะครับ มาทางพี่นะครับ พวกกาบอกกาแฟนะครับ มีอะไรก็มาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไปดูน้ำนะครับ มาบริการ แต่ว่าจอยโอเคนะ ว่าไม่รู้ส่งสีมือได้ไหม บริการไปหลาไป ได้บุญท่านกัน อะไรครับพี่น้องเด้อ กินของกินปลาทุกคนนะครับ จักหน่อย กินอะไรออกมา สมานบอกว่าหลายคนทำงานหนักได้หมด จอยกับจอยแบบนี้อะ
เชิญ เชิญ โอ้ นี่เด้อ โต้ผม
นะครับ จักหน่อยนะครับ ผู้วัตถุประสงค์นะครับ คุณสารนะครับ บอกง่ายๆ ว่าพี่น้องบ้านเฮานะครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นโรงเรียนสนนะครับ คุณศรีนวลนะครับ คุณ นวลศรี ศรีนวล เพิ่นว่าจำเมียชื่อเพิ่นบ่ได้นะครับ นายสามเนี่ยผมก็ได้ครับ เดี๋ยวจะรวบรวมนะครับ มานะครับ บริการไม่เสียเด้อ สมาน สมานไม่เสียเด้อ เพียงประมาณนี้ก่อนนะครับ เรื่องภายในเป็นเรื่องของเรา ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้มีโรงทานแล้วนะครับ มาเลยครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ อยากเยือกเย็นนะครับ โรงทานไอศกรีม คุณการ ระวีนะครับ ศรีโลหะนะครับ มาเลยครับ ด้านทิศใต้นะครับ ต้นรวดเลยครับ มาเลยนะครับ ไม่อั้นนะครับ ไม่อั้นนะครับ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละนะครับ ตัวนี้นะครับ โรงทานนะครับ ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเลย พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินโรงทานเบิ่งนะครับ ผมก็ได้บุญนำแน่ ทางนี้แหละครับ ทางนี้แหละ
โอ้ย กับข้าวหลายขนาดเลยพี่น้อง เต็มโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็กินข้าวเช้ากันเนาะ ก็กินข้าวเช้าเสร็จก็
เอาเลย
ถวายผ้าป่านะ FC นะคะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันนะคะ
แจ่วเห็ด